สวัสดีครับ วันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับ จีนเข้มเร่งกู้ภาพแบล็คลิสต์เพิ่ม 5 นักท่องเที่ยวพฤติกรรมแสบฉาวนะครับ เว็บไซต์เซี่ยงไฮ้อิสต์รายงาน ทางการจีนประกาศขึ้นบัญชีดำนักท่องเที่ยวจีนอีก 5 คน ฐานก่อพฤติกรรมไม่เหมาะสมขณะท่องเที่ยว ตามนโยบายที่เพิ่งออก เมื่อต้นปีที่ผ่านมา หวังควบคุมพลเมืองไม่ให้ก่อเรื่องเสื่อมเสีย และเป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ดี โดย 3 ใน 5 เป็นชาวจีนที่ก่อเหตุทะเลาะวิวาทบนเครื่องบินที่สนามบินเมืองเสียมราฐประเทศกัมพูชา มุ่งหน้าเมืองเฉิงตูมณฑลเสฉวนประเทศจีน โดยขณะที่เครื่องบินยังไม่ออกเดินทางจากสนามบิน ผู้โดยสารชายและหญิงชาวจีนทะเลาะวิวาทเนื่องจากฝ่ายหญิงปรับเบาะมาข้างหลังมากเกินไปทำให้ฝ่ายชายไม่พอใจจนเกิดเรื่องขึ้น ขณะที่ญาติของผู้โดยสารอีกคนหนึ่ง ร่วมวงทะเลาะวิวาทด้วยสุดท้ายแล้วนักบินตัดสินใจ ไล่ทั้ง3คนลงจากเครื่องเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะครับ ชาวจีนอีกคนหนึ่งที่ถูกทางการขึ้นบัญชี คือนายหลงเจียซินจากนครเซี่ยงไฮ้ที่ก่อเหตุชกหน้าพนักงานร้านแฟมิลี่มาร์ทประเทศญี่ปุ่น หลังพนักงาน ขอให้ภรรยานายหลงชำระค่าสินค้าก่อนเปิดรับประทาน ซึ่งนายหลงอ้างว่าพนักงานคนดังกล่าว ทำให้ภรรยาของตนเกิดความอับอาย รายสุดท้ายคือนายฮวงเจียนกุ้ยจากมณฑลหูนาน ที่ปาถ้วยชาใส่ศีรษะของมัคคุเทศก์เพราะโกรธที่ลูกของตนไม่ได้รับตั๋วฟรีเข้าไปเที่ยวรีสอร์ทที่มณฑลเสฉวน ทั้งที่ลูกของนายหวงนั้นสูงเกินกว่าที่รีสอร์ทกำหนดว่าจะได้รับตั๋วฟรีสำหรับเด็ก รายงานระบุว่าปีนี้มีผู้ถูกขึ้นบัญชีดำแล้ว 16 คน จากพฤติกรรมไม่เหมาะสมต่างๆ ซึ่ง 12 ใน 16 ราย ก่อพฤติกรรมไม่เหมาะสมบนเครื่องบิน โดยผู้ที่ถูกทางการขึ้นบัญชีดำจะถูกห้ามเดินทางออก ทางอากาศเป็นเวลา 1-3 ปีนะ